สวัสดีนักเรียนนะครับ ชั้นม.4/1 และม.4/2 นะครับ กลับมาในวิชาฟิสิกส์นะครับ1นะครับ วันนี้เป็น EP 2นะครับประจำสัปดาห์ที่5นะครับในการเรียนออนไลน์นะครับ เวลานักเรียนเรียนนักเรียนก็เตรียมสมุดนะครับหนังสือขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับนักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 89 นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของการตกแบบเสรีนะครับต่อเนื่องจาก EP 1นะครับก็คือในเรื่องของสมการการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับ ซึ่งเมื่อวานคุณครูได้สอนสมการนักเรียนไปทั้งหมด4สมการใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาทวนกันเนาะ สมการที่1ก็คือนะครับ v เท่ากับ u บวก at นะครับอันนี้ใช้กรณีที่เราไม่ทราบการกระจัดใช่ไหมครับ อันที่2นะครับ s เท่ากับ u บวก v ส่วน2คูณ t นะครับ อันนี้เราจะใช้ในกรณีที่เราไม่ทราบความเร่งนะครับ ต่อมาสมการที่3นะครับ s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at ยกกำลัง2นะครับ อันนี้เราก็จะใช้ในกรณีที่เราไม่ทราบ ความเร็วสุดท้ายนั่นเองนะครับ แต่เราทราบความเร็วเริ่มต้นใช่ไหมครับ แล้วก็สมการที่4นะครับ v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก 2as นะครับอันนี้ใช้เมื่อเราไม่ทราบเวลานะครับ วันนี้คุณครูจะพูดถึงสมการที่5นะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็นะครับสมการที่5กับสมการที่3นี้เขาจะคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่เปลี่ยนเครื่องหมายแล้วก็เปลี่ยนตัวแปรบางตัวนะครับs เท่ากับนะครับ vt นะครับลบเศษ1ส่วน2 at ยกกำลัง2นะครับ สมการนี้มันจะคล้ายๆกับสมการที่3นะครับเป็นพี่น้องกันก็ได้นะครับ สัญลักษณ์นะฮะก็คือ อันนี้จะเป็นบวกใช่ไหมครับแต่อันนี้จะเป็นลบ ในขณะที่ความเร็วนะครับอันนี้ความเร็วต้นอันนี้จะเป็นความเร็วปลายนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็จะบอกว่าใช้เมื่อ ไม่ทราบนะครับ ความเร็ว เริ่มต้นใช่ไหม เริ่มต้นนะครับหรือก็คือตัว u นั่นเองนะครับตรงนี้ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงสมการการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงนะครับแต่เป็นการตกแบบเสรีนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงสมการเรามาดูความหมายก่อนการตกแบบเสรีคืออะไรนะครับ การตกแบบเสรีก็คือการที่วัตถุเนี่ยนะครับตกภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกเพียงแรงเดียวโดยเราเนี่ยนะครับไม่คิดถึงแรงต้านอากาศนะครับ นักเรียนเห็นหอคอยนี่ไหมครับอันนี้เรียกว่าหอคอย ไอหอเอนแห่งเมืองปิซ่านะครับประเทศอิตาลีนะครับกาลิเลโอในอดีตเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์คนนี้เขาก็เอาวัตถุเนี่ยครับขึ้นไปบริเวณตรงนี้ครับ อาจจะเป็นมะพร้าวหรืออาจจะเป็นมะนาวอะไรก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยมันตกลงมานะครับ มะพร้าวก็จะมีน้ำหนักมวลก็จะมีขออภัยมะพร้าวเนี่ยก็จะมีมวลใช่ไหมครับมะนาวก็จะมีมวลพออยู่ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมันก็จะตกลงมานะครับ ด้วยความเร่งนะครับโน้มถ่วงนั่นเองนะครับ การตกของมันนะครับมันก็จะมีระยะเวลาการตกเนี่ยเท่ากันนะครับ กาลิเลโอสรุปว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้นะครับเราจะพูดถึงอะไรในเรื่องนี้นะครับเราก็จะเอาสมการที่เราเรียนมาเมื่อวานเนี่ยมาจับนะครับเพื่อศึกษาแล้วก็แก้โจทย์ปัญหานั่นเองนะครับ ทีนี้การตกแบบเสรีเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า free fall ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าเป็นตัวอย่างของการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวแต่เป็นความเร่งในแนวดิ่งใช่ไหมครับ วัตถุที่ตกแบบเสรีเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะการปล่อยวัตถุในมือนะครับให้ตกลงมาแต่ยังครอบคลุมหมายถึงการโยนวัตถุขึ้นไปแล้วก็การปาวัตถุลงมาได้อีกด้วยนะครับ ทวนนะครับ นอกจากจะมีการปล่อยวัตถุลงมานักเรียนเข้าใจคำว่าการปล่อยไหมเหมือนกับว่าเราโยนวัตถุ เราขึ้นไปบนหอคอยแล้วก็ จับวัตถุแล้วก็ปล่อยเขาลงมานะครับไม่ต้องออกแรงใดๆอันนั้นคือการปล่อยใช่ไหมครับ อันต่อมาก็คือการโยนครับโยนให้ขึ้นไปสูงๆแล้วมันก็จะตกลงมา หรือการปาลงมาแบบนี้ครับจะมี3กรณี ล้วนแต่เรียกว่าการตกแบบเสรีนั่นเองนะครับเพราะการตกแบบเสรีเป็นการตกภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกเพียงแรงเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคไหมตามนั้น ทีนี้กิจกรรมมันก็จะเยอะแยะนะครับเดี๋ยวนักเรียนก็ไปอ่านเพิ่มเอานะครับ วันนี้คุณครูก็จะ ให้มาดูนะครับ การทดลองนะครับที่เขาเคยทดลองไว้นะครับโดยการปล่อยถุงทรายลงมานะครับผ่านเครื่องเคาะสัญญาณเวลา อันนี้เราสรุปให้เลยนะครับ เรียนออนไลน์แบบง่ายๆนะครับอันนี้เราไม่ได้เจาะลึกละเอียดมากนะครับอันนี้เราเอาแบบสรุปให้เลยนะครับ นักเรียนเห็นเครื่องเคาะสัญญาณเวลาไหมลูกตรงนี้จะมี หม้อแปลงนะครับแล้วก็จะมีจุด ที่ต่อกันเนี่ยนะครับเขาก็จะสั่นครับพอสั่นปุ๊บเขาจะเคาะตึ๊ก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 มันก็จะมีกระดาษคาร์บอนบริเวณตรงนี้ ทีนี้การที่ถุงทรายเนี่ยถูกปล่อยลงไปเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้แถบกระดาษเนี่ยผ่านจุดที่เคาะเนี่ยลงไปนะครับ ทดลองกี่ครั้งทดลองกี่ครั้งจุดก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ขอเอียงหนังสือนิดหนึ่งนะครับ ดูนะครับจุดจะเป็นอย่างนี้เลยครับ เริ่มจากมันจะติดกันก่อนเห็นไหมฮะแล้วมันก็จะจุดมันก็จะห่างไปเรื่อยๆปึ๊บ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 แบบนี้แสดงถึงอะไรแสดงถึงระยะทางที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อระยะทางเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็แสดงว่าอัตราเร็วเนี่ยนะครับความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ นะครับถ้าความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอก็แปลว่าความเร่งคงอะไรครับ ความเร่งก็จะคงตัวนะครับ ซึ่งความเร่งในที่นี้นะครับเราก็จะเรียกว่า ความเร่ง เนื่องจากนะครับ แรงโน้มถ่วง ของโลกนะครับ ถ้าไปอยู่ดาวอังคารก็เป็นของดาวอังคารถ้าไปอยู่บนดาวพุธก็เป็นของดาวพุธดวงจันทร์ก็เป็นของดวงจันทร์นะครับตอนนี้เราอยู่บนโลกแล้วก็เรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับสัญลักษณ์ก็คือตัว G นะครับตรงนี้ มีเวกเตอร์ด้วยนะครับเป็นความเร่งเท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับค่านี้จำให้ได้นะครับ โอเคไหมนะครับ ทีนี้พอมาพูดถึงสมการแนวดิ่งนะครับสมการ ก็จดไปด้วยนะครับสมการการเคลื่อนที่ นะครับ แนวดิ่งนะครับ หรือใครจะตั้งว่าสมการการที่แนวตรงนะครับในแนวดิ่งก็ได้อะไรเงี้ยครับตั้งหลายๆแบบนะครับ มันก็ใช้เหมือนกันเลยนะครับนักเรียนเพียงแต่ว่านะครับนักเรียนเปลี่ยน a ทิ้งนะฮะเนี่ยเปลี่ยนตัว a เนี่ยตรงนี้ครับที่เป็นความเร่งทุกอันเลยที่มีความเร่งเห็นไหม a a a เนี่ย ให้กลายเป็นอะไรครับตัว g ครับ อย่างเช่นสมการที่1ก็จะเขียนว่า v เท่ากับ u บวก gt นี่ครับเห็นไหม เราก็ไล่ลงมาให้หมดนะครับ อย่างตรงนี้สมการที่2นะครับ มันไม่มี a ใช่ไหมฮะ มันไม่มี g ใช่ไหมครับถามว่ามาใช้ในแนวดิ่งได้ไหมก็อาจจะใช้ได้ในกรณีบางกรณีนะครับ อันนี้ก็ยังคงไว้นะครับ กรณีนี้ s เท่ากับ ut บวกเศษ1 2 at ตรงนี้ก็จะกลายเป็น gt ยกกำลัง2แล้วก็เขียนไปนะครับตรงเนี้ย แล้วก็ตั้งหัวข้อด้วยสมการการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งใช่ไหมครับเขียนเหมือนเมื่อวานเลยนะครับ ทีนี้พอเขียนเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เรามาดูกฎเกณฑ์นะครับ กฎเกณฑ์ทุกอย่างก็ต้องมีกฎใช่ไหมฮะ กฎเกณฑ์ในการ เคลื่อนที่นะครับในแนว ดิ่งนะครับ หรือจะเขียนว่าหลักการก็ได้นะครับ ขั้นที่1นะครับให้ ดูนะครับความเร็วต้น ให้ความไม่ได้ให้ดูทิศทางขออภัย ของ ความเร็ว เริ่มต้นครับ โอเคไหม เช่นนักเรียนเนี่ยนะครับ สมมตินักเรียนยืนอยู่บนพื้นราบนี่แหละนะครับนักเรียนก็โยนวัตถุขึ้นไปนะครับเห็นไหมฮะ แสดงว่าความเร็วเริ่มต้นของนักเรียนเนี่ยสมมติเป็น20เมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับความเร็วของนักเรียนมีทิศขึ้นใช่ไหม เห็นไหมครับ ความเร็วของนักเรียนมีทิศขึ้น พอนักเรียนโยนขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บวัตถุเป็นไงครับ วัตถุก็ต้องหยุดใช่ไหม หยุดแบบนี้ครับ พอหยุดปุ๊บแสดงว่าความเร็วสุดท้ายเป็นอะไรครับเป็นศูนย์ใช่ไหมลูก สมมตินะครับโยนวัตถุขึ้นไปข้างบนเนี่ยด้วยความเร็วเริ่มต้น20เมตรต่อวินาทีนะครับ ความเร็ว สุดท้ายเป็นศูนย์นะครับเป็น v ใช่ไหมครับ เราอยากทราบเวลาเราจะหาเวลาได้ยังไงนะครับเนี่ยเรามีอยู่แค่นี้นะครับ ทีนี้อีกหนึ่งปริมาณในการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับก็คือค่า g ครับ g บอกไปแล้วเมื่อกี้คืออะไรครับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ มันก็คือ9 จุดอะไรครับ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับ เนาะนะครับทีนี้เวลานักเรียนเอามาใช้นักเรียนจะต้องคำนึงถึงทิศทางด้วยนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับดูจากทิศทางอะไรครับ กรณี g เนี่ยอันนี้คือพื้นโลกใช่ไหม พื้นโลกเนี่ยก็จะมีแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยกระทำเข้าสู่อะไรครับศูนย์กลางใช่ไหมครับแปลว่าค่า g เนี่ยเขามีทิศอะไรครับเขามีทิศลง g เนี่ยเขามีทิศลงมานะครับเขาสวนทางกับความเร็วต้นเราจะต้องดูทิศความเร็วต้นเป็นหลัก ดังนั้น g ก็เลยติดลบครับกรณีนี้ g จะติดลบนะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะครับหา เวลานะครับในการ โยนนะครับ วัตถุ ถึงจุดอะไรครับ สูงสุด สูงสุด หาเวลาในการโยนวัตถุถึงจุดสูงสุดนะครับนักเรียนก็ตั้งสมการขึ้นมานะลูก จากสมการแรกก็คือสมการที่1ใช่ไหมครับ สมการอะไรนะทวนนะครับ v เท่ากับ u บวก at นะครับ สมการที่1นะครับ จากนะครับ v เท่ากับ u บวก at เขียนอันนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วเราค่อยแปลงนะครับ สมการต่อมาก็ v เท่ากับ u บวก gt สมการนี้เลยนะครับ ทีนี้เวลานักเรียนแทนค่าลงไปนักเรียนอย่าเพิ่งไปใส่เครื่องหมายในสัญลักษณ์ก็ได้นะครับเราใส่ตอนที่เราใส่ตัวเลขลงไปบรรทัดต่อไปก็บอกว่าแทนค่านะครับ v เมื่อกี้เป็นอะไรครับไปดูซิ v เป็น0ใช่ไหมแล้วก็ใส่ u คือ20ครับ สังเกตหน่วยด้วยเนาะหน่วยนี่เป็นระบบ SI หมดแล้วนะครับดังนั้นเราไม่ต้องแปลงหน่วยแล้วนะครับแต่ถ้ามันเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี้ยเราจะต้องแปลงหน่วยนะครับ เราก็เป็น20ครับลูก ตามด้วยเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับ g ก็คืออะไรครับ 9.8 แต่ต้องติดอะไรติดลบใส่ลบมาด้วย ลบ 9.8 นะครับ แล้วก็เอาไปคูณกับอะไรครับ คูณกับ t ใช่ไหมฮะ t คืออะไรเราไม่รู้เราก็ติดไว้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นพจน์เดียวกันเห็นไหมครับ เวลานักเรียนย้ายข้างนักเรียนจะต้องย้ายอะไรครับย้ายทั้งพจน์นะฮะย้ายจาก t ไปก่อนไม่ได้นะครับเพราะว่าเครื่องหมายเขามีอะไรอยู่เขามีบวกอยู่นะครับเราก็ทำให้เสร็จเลยครับลบคูณบวกไปเลยครับเป็นลบกลายเป็น0เท่ากับ20ลบ 9.8 t นั่นเองนะครับเนี่ยทำเครื่องหมายเสร็จก่อนนะครับ คราวนี้พจน์เนี้ยย้ายไปทางอะไรครับไปทางซ้ายมือเชื่อมด้วยเครื่องหมายลบก็ย้ายไปบวกใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น 9.8 t ครับเท่ากับ20ดังนั้น t ก็จะเท่ากับอะไรครับ t ก็จะเท่ากับอะไรครับ เอา20ตั้งใช่ไหมฮะแล้วก็หารด้วยอะไรครับ 9.8 สักประมาณเท่าไหร่ดี 9 จุดกว่าๆใช่ไหมครับ xx ให้นักเรียนหาเองแล้วกันนะครับหน่วยก็จะเป็นวินาทีก็คือ s เล็กนะครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าสรุปว่าก็คือโยนวัตถุขึ้นไปเนี่ยด้วยความเร็วต้น20เมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับ ใช้เวลาทั้งสิ้นเนี่ย ประมาณสัก9วินาที นะครับ โอเคไหม หารได้9ไหมเนี่ยนะครับ ถ้าตรงนี้ประมาณ 9.8 นี่ก็10นะฮะ10อะไรได้20ครับ12เป็น20นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่9นะครับขออภัยน่าจะเป็น1นะครับจุด xx นะครับ คุณครูหารผิดขออภัยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มดูการทำโจทย์ปัญหานะครับเพื่อเป็นแนวทางในการทำแบบฝึกหัดในวันนี้นะครับทีละข้อกันนะครับ เมื่อกี้จะเป็นการยกตัวอย่างการใช้สมการเฉยๆนะครับแต่ต่อไปนี้เราจะมาดูการทำโจทย์ปัญหานะครับ สูตรการเคลื่อนที่จะมีอยู่หน้าที่ 92 นะครับนักเรียนสามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับตรงนี้อันนี้เขาจะอธิบายเหมือนคุณครูแหละนะครับ แต่ว่าอักษรเนี่ยพวกตัวแปรต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ามันคืออะไรดังนั้นเราก็ต้องอ่านตั้งแต่บรรทัดแรก อย่างเช่น ตัว y เนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าความเร่งที่อยู่ในแนวแกน y เดลต้า y ก็คือระยะทางที่อยู่ในแนวแกน y นะครับ อย่างเงี้ยเราก็สามารถแทนค่าได้เหมือนกันก็ไม่ผิดนะครับแต่คำตอบที่ออกมาก็จะต้องเหมือนกัน เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวอย่างที่อะไรครับ 2.15 นะครับเป็นตัวอย่างที่ไม่ยากมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เขาบอกว่าปล่อยก้อนหิน 0.1 กิโลกรัมจากหน้าผาสูงนะครับเมื่อเวลาผ่านไป 5 วินาทีจงหาข้อแรกก็คือการกระจัดของก้อนหิน การกระจัดแปลว่าอะไรก็คือระยะที่มันตกตั้งแต่เราโยนลงไปเท่าไหร่นะครับ ใช้เวลา 5 วินาทีคำว่า 5 วินาทีเนี่ยไม่จำเป็นที่วัตถุเนี่ยจะตกไปจนถึงพื้นนะครับมันอาจจะอยู่ก่อนที่จะถึงพื้นก็ได้แต่เราก็อยากหาระยะการกระจัดนั่นเองใช่ไหมครับขอไข่ความเร็วของก้อนหิน เสร็จแล้วก็มาวิเคราะห์โจทย์ครับเขาบอกว่าเมื่อปล่อยก้อนหินให้ตกอย่างเสรีการตกของวัตถุจะไม่ขึ้นอยู่กับมวลนะครับแปลว่ามวลเอามาใช้ไหมฮะ ก็ไม่ได้เอามาใช้ใช่ไหมครับความเร็วต้นของก้อนหิน uy เท่ากับ0ทำไมถึงเป็น0เพราะว่าเป็นการปล่อยไงครับเห็นไหมปล่อยก็คือไม่มีความเร็วต้นเป็น0ก้อนหินก็จะตกด้วยความเร่งเท่ากับความเร่งโน้มถ่วงของโลกโดยมีความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คืออย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ทิศทางก็จะเป็นบวกนะครับทำไมทิศทางถึงเป็นบวกเพราะว่า ใช่อยู่ว่าความเร็วเริ่มต้นเนี่ยเป็นศูนย์มันไม่มีนะครับแต่ว่าทิศทางเริ่มต้นของเขาเนี่ยคือเขาลงใช่ไหมครับ ทิศทางลง เห็นหรือยังทิศทางลงนะครับ เมื่อทิศทางลงปุ๊บนะครับค่า g เนี่ยเท่ากับ 9.8 ใช่ไหมลูกเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับมันก็จะเป็นบวกครับ เนี่ยเวลาเราวิเคราะห์โจทย์ใช่ไหมครับ วาดรูปขึ้นมาแบบนี้ครับ ฟืบลงมา เสร็จแล้วเราก็กอไก่ก่อนกอไก่สิ่งที่จะหาก็คือการกระจัดใช่ไหมครับ การกระจัด จากสมการอะไรไม่รู้แหละนะครับนะหนึ่งก็คือจากโจทย์ใช่ไหมฮะเวลาเราเขียนใช่ไหมอันนี้กอไก่เนาะ จากโจทย์สิ่งที่เราทราบก็คือ u ใช่ไหมครับ u เท่ากับ0ครับ สิ่งที่จะหาคือการกระจัดเราไม่รู้ใช่ไหมครับ เวลารู้ไหมเวลารู้ก็คือ5วินาทีใช่ไหมครับ 5.0 วินาที ความเร่งโน้มถ่วงรู้ไหมรู้ก็คือ9 จุดอะไรครับ 9.8 ในหนังสือเขาจะใส่เครื่องหมายลบนะครับ พอนักเรียนใส่เครื่องหมายลบเนี่ย นักเรียนก็จะต้องอธิบายให้ได้ว่าทำไมมันถึงติดลบนะครับ โอเคไหมเดี๋ยวจะบอกว่าทำไม มันถึงติดลบนะครับ โอเคทีนี้นะครับเวลานักเรียนแทนค่าลงไปนะครับนักเรียนก็ใส่อะไรครับ ดูสูตรเลยนะครับเอามาเทียบกันนะครับ มี u มี s มี t มี g แต่ไม่อะไรครับ ไม่ทราบ v นะครับไม่ทราบก็ไม่ต้องไปหานะครับก็ใช้สูตรที่ไม่มี v ครับก็คือสูตรไหน ก็คือสูตรที่3เห็นไหมครับ s เท่ากับ ut บวกเศษ1 2 at กำลัง2ก็ตั้งขึ้นมานะครับ จาก s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2ครูใส่เป็น g แล้วเนาะ gt ยกกำลัง2นะครับ ก็จะได้ว่า s เท่ากับ u อะไรครับ u คือเท่าไหร่ u คือ0อย่างเงี้ย t คือเท่าไหร่ครับ t ก็คือ5พจน์นี้นะครับตามด้วยเครื่องหมายนะครับบวก เศษ1ส่วน2นะครับ ทีนี้มาดู g ครับ g เนี่ยถ้าเราใส่ 9.8 เฉยๆคำนวณออกมาปุ๊บค่ามันจะเป็นบวกครับ ซึ่งตามหลักแล้วนะครับ เวลาเราแทนค่า g ลงไปใช่ไหมครับเราจะดู u เป็นหลักแต่กรณีนี้ u เขาเป็น0ครับเขาไม่มีทิศทางใช่ไหมเขามีแต่ทิศทางเริ่มต้นไงลูก เพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้เขาให้ g ติดอะไรครับติดลบ คำว่าติดลบนี้ให้นักเรียนไปดูว่าจุดที่วัตถุตกลงไปเนี่ยอยู่ใต้เท้าเราหรือเปล่าคำว่าอยู่ใต้เท้าเราคือตกต่ำลงไปเงี้ย ถ้ากรณีอย่างนี้ครับเราจะให้ g เป็นอะไรครับ เป็นลบ อีกทีนะครับถ้าจุดที่เรายืนเนี่ยนะครับแล้ววัตถุตกลงไปเนี่ยอยู่ต่ำกว่าจุดที่เรายืนปุ๊บเราจะให้ค่า g ติดอะไรครับติดลบได้เลยนะครับ ตามนี้นะ ดังนั้นก็จะได้ว่าลบ 9.8 อย่างนี้ครับ แล้วนักเรียนก็เอาไปคูณกับอะไรครับ เวลาต้องยกกำลังสองด้วยแบบนี้ โอเคนะครับ พจน์นี้เป็น0ครับเพราะ5คูณ0ให้0นะ2 5 5เป็นเท่าไหร่เป็น25นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ 9.8 ตั้งนะครับ คูณกับ5 5 25ใช่ไหมหาร2ก็จะกลายเป็น 12.5 9.8 กับ 12.5 คูณกันได้เท่าไหร่ครับลบ 122.5 นั่นเองนะครับ เมตรนั่นเองนะครับคำว่าติดลบเนี่ยเราอย่าลืมว่าการกระจัดเขามีทิศทางนะครับ เขาก็เลยบอกว่าซึ่งเครื่องหมายลบบอกให้เรารู้ว่าณเวลา t 5.0 s วินาทีเนี่ยก้อนหินอยู่ต่ำกว่าจุดที่เราปล่อยนะ ซึ่งก็จะเป็นการกระจัดนะครับของก้อนหินเนี่ยต่ำกว่าจุดปล่อยเท่าไหร่ 122.5 เมตรนั่นเองวัดจากจุดที่เรายืนเนี่ยลงไปนะครับ โอเคนะครับข้อแรกนะครับข้อต่อมานะครับข้อขอไข่ อันนี้เราฝึกใช้สูตรนะครับอีกสักข้อหนึ่งเนาะแล้วก็จะให้แบบฝึกหัดนะครับ ขอไข่ของเราเนี่ยนะครับปึ๊บเราจะหาอะไรครับก็คือความเร็ว ของ ก้อนหินนะครับ แน่นอนที่สุดครับเวลามันตกลงไปมันจะต้องมีความเร็วครับความเร็วณเวลาใดๆก็คือ v ครับความเร็วสุดท้ายนั่นแหละตัว v นะฮะ เรามาดูว่าหนังสือเขาใช้สูตรอะไรกันนะครับ ดูเลยนะครับพร้อมๆกัน ผลปรากฏว่าเขาใช้สูตรที่1นะครับทำไมจึงใช้สูตรที่1มาเช็คนะครับ1นะฮะเราทราบอะไรครับ u คืออะไรครับ u คือ0ใช่ไหม เราต้องการทราบ v เราไม่รู้ครับ ความเร่งเรารู้ไหมฮะความเร่งเราก็รู้ครับ เวลาเราก็รู้ใช่ไหม การกระจัดเราหาเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้เอามาใช้ใช่ไหมครับ เราหาจากสูตรนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ พอสูตรนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นสูตรที่1นะครับเนี่ยสูตรที่1 v เท่ากับอะไร v เท่ากับ u บวก gt นะครับ นั่นเนี่ยก็ตั้งมานะครับ เราจะหาตัวนี้นะ จะหาตัวนี้จากสมการนะครับ v เท่ากับ u บวก gt นะครับ สมการนี้เลยนะครับ แทนค่าลงไปนะฮะ u ก็คือ0ใช่ไหมครับ 9.8 นี่ติดลบอยู่ไหมก็ยังติดลบอยู่เพราะต่ำกว่าจุดที่เรายืนใช่ไหมครับลบ 9.8 นะครับ ทีนี้เวลานะครับเวลาคือ5นะครับคูณกันก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับลบ49จุดไม่มีจุดนะเมตรต่อวินาทีนะครับ ประมาณนี้แล้วก็สามารถที่จะศึกษาได้นะครับ ทีนี้นะครับ ความเร็วของก้อนหินก็คือเท่ากับ49เมตรต่อวินาทีทิศทางลงไปในแนวดิ่งนั่นเองนะครับ โอเคไหมทิศทางลงนะครับ เหมือนเส้นจำนวนเลยนะครับเนี่ยเวลานักเรียนท่านนักเรียนงงเหมือนระบบเส้นจำนวนสมมติจุดเรายืนคือตรงนี้ครับ ถ้าขึ้นไปคือเป็นบวกใช่ไหมครับลงมาคือเป็นลบเนี่ยนี้ก็ได้ครับเราก็จะไม่งงนะครับทางนี้ก็จะเป็นบวกทางนี้ก็จะเป็นลบ เอาตามเส้นจำนวนก็ได้ แบตคุณครูใกล้จะหมดแล้วนะครับทีนี้งานคืออะไรครับให้นักเรียนฝึกไปทำโจทย์ข้อนี้ครับก็คือเขียนตามเหมือนหนังสือเลยนะครับเนี่ย มีกี่ข้อมีถึงงองูเลยนะครับก็ฝึกวิเคราะห์เหมือนครูวาดรูปด้วยนะครับลงไปในสมุดนะครับ ทีนี้วาดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเพื่อเป็นการที่แบบว่า ท้าทายนะครับเราก็มาทำแบบฝึกหัดนะครับที่เท่าไหร่ครับ นี่หน้า100เลยนะครับ ตรวจสอบความเข้าใจนะครับ ก็จะมีตรงนี้เห็นไหมครับ อย่าลืมครับหน้า100วัตถุเคลื่อนที่ขึ้นตามแนวดิ่งภายใต้แรงถ่วงของโลกระยะสูงสุดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ขึ้นกับปริมาณได้2นะครับ แบบฝึกหัด 2.7 อันนี้จะเป็นการคำนวณให้โจทย์มาแล้วให้รูปมาแล้วนะครับ อันนี้นักเรียนทำลงไปในสมุดนะครับทำด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ก็ทำให้เสร็จเนาะเดี๋ยวเปิดเทอมมานะครับ เปิดช่วงวิกฤตโควิดผ่านไปก็เราค่อยมาตรวจสมุดกัน ตอนนี้ศึกษาไปก่อนนะครับโจทย์อันนี้คือการบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่อย่าลืมไปทำอะไร อย่าลืมไปอ่านตัวอย่างเยอะๆเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะข้อที่ 2.16 เนี่ยนะครับ มันจะมีถึงงองูเลยนะครับ นักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ถามว่าอันอื่นๆล่ะคุณครูศึกษาเพิ่มเติมได้ไหมได้ครับเนี่ยไอ้พวกบอลลูนทั้งหลายเนี่ย ดูได้เลยนะครับ ยิ่งทำเยอะๆก็จะยิ่งมีความรู้เยอะๆสำหรับวันนี้คุณครูก็จะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปทำให้เสร็จนะครับ สวัสดีครับ